นะจ๊ะ ไมค์กันเสียงก็ใช้ไม่ได้แล้วค่ะช่วงนี้นะคะ ทุกคนเกี่ยวกับดอกชนิดนี้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวพอแค่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชที่ไว้ใช้คลุมดิน คลุมหญ้า เขาจะมีดอกที่สวยมากๆ ตอนแรกที่ออกไปถ่ายทำคลิปนี้นะคะทุกคน ฝนตกรินรินแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าขณะนี้ขณะทุกคนดูในสวนนะ น้ำท่วมขังในร่องมันแล้วค่ะ ว้าว ดอกร่วงนะ นิดนึง มาชมดอกไม้ก่อนเข้าบ้านกันค่ะ คลิปนี้แม่เปิ้ลเคยลงไปแล้วนะ ให้เพื่อนๆชม ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่กับดอกเขานะคะ สวยงาม เหลือแค่นี้เลยจ้ะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านก็ได้ ตัดแต่งกิ่งออกไปแล้วนะคะ ใช้คำว่าตัดแต่งกิ่งได้ไหมเนี่ย ตัดออกทั้งต้นเลยนะ นี่เหลือเท่านี้ค่ะทุกคน ตอนแรกที่ออกไปถ่ายทำคลิปนี้นะคะทุกคน ฝนตกรินรินแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าขณะนี้ขณะตอนแรกที่ออกไปถ่ายทำคลิปนี้นะคะทุกคน ฝนตกรินรินแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าขณะนี้ขณะแม่เปิ้ลจะชอบหญ้าลักษณะแบบนี้ค่ะ เขาดูไม่รก นี่ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ น้ำฝนเขาก็จะหยดติ้งตอนนี้ฝนตกรินรินอยู่นะจ๊ะ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้จากหยดน้ำฝนที่ลูกวิตามินต่างๆได้เลยนะ ประโยชน์เยอะค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูน้ำฝนในไร่มันกันนะคะ วิตามินต่างๆได้เลยนะ ประโยชน์เยอะค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูน้ำฝนในไร่มันกันนะคะ ตอนนี้ฝนตกรินรินอยู่นะจ๊ะ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้จากหยดน้ำฝนที่ลูกทุกคนดูในสวนนะ น้ำท่วมขังในร่องมันแล้วค่ะ ว้าว ดอกร่วงนะ เลยค่ะ มีอยู่เต็มบ้านเลยค่ะ อยากให้คลุมหน้าดินให้เต็มบ้านไปหมดเลยนะทุกคน เอาแบบนี้เลย แน่นๆอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆชม ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่กับดอกเขานะคะ สวยงาม เหลือแค่นี้เลยจ้ะ เพราะว่า ตอนแรกที่ออกไปถ่ายทำคลิปนี้นะคะทุกคน ฝนตกรินรินแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าขณะนี้ขณะมีอยู่เต็มบ้านเลยค่ะ อยากให้คลุมหน้าดินให้เต็มบ้านไปหมดเลยนะทุกคน เอาแบบนี้เลย แน่นๆอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็จะให้ทุกคนเกี่ยวกับดอกชนิดนี้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวพอแค่มีอยู่เต็มบ้านเลยค่ะ อยากให้คลุมหน้าดินให้เต็มบ้านไปหมดเลยนะทุกคน เอาแบบนี้เลย แน่นๆอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็จะให้นี้ฝนได้ตกหนักแล้วนะคะทุกคน แต่ยังดีนะ ได้เก็บภาพธรรมชาติ ขณะที่ฝนรินมาให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึง มาชมดอกไม้ก่อนเข้าบ้านกันค่ะ คลิปนี้แม่เปิ้ลเคยลงไปแล้วนะดูกันนะคะ ชมความสวยงามของธรรมชาติไปก่อนละกันนะทุกคน สวยงามมากๆเลยร่วงหล่นจากใบนะคะ เพื่อนๆเห็นน้ำฝนไหม นี่ฝนเขารินรินอยู่นะจ๊ะ ท้องฟ้าหาวมะนาวโห่ เขาเรียกว่าผลไม้ชั้นดีนะคะ เรียกว่าเป็นราชินีของให้เพื่อนๆชม ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่กับดอกเขานะคะ สวยงาม เหลือแค่นี้เลยจ้ะ เพราะว่าฟ้าก็มืดครึ้มเชีย เสียงรถค่อนข้างจะเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านแม่เปิ้ลอยู่ติดถนนนี้ ฝนได้ตกหนักแล้วนะคะทุกคน แต่ยังดีนะ ได้เก็บภาพธรรมชาติ ขณะที่ฝนรินมาให้เพื่อนๆได้ดูวิตามินต่างๆได้เลยนะ ประโยชน์เยอะค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูน้ำฝนในไร่มันกันนะคะ ดูกันนะคะ ชมความสวยงามของธรรมชาติไปก่อนละกันนะทุกคน สวยงามมากๆเลย สามารถทานได้ นี่ก็จะเป็นพืช เป็นหญ้าที่ปกคลุมดินอีกนะคะทุกคน ติ้ง สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้แม่เปิ้ลอยากเก็บไว้ไว้ชมปีดอกลีลาวดี ชูดอกรับน้ำฝน สวยมากๆเลยค่ะ สามารถทานได้ นี่ก็จะเป็นพืชเป็นหญ้าที่ปกคลุมดินอีกนะคะทุกคน นิดนึง มาชมดอกไม้ก่อนเข้าบ้านกันค่ะ คลิปนี้แม่เปิ้ลเคยลงไปแล้วนะ นี้ฝนได้ตกหนักแล้วนะคะทุกคน แต่ยังดีนะ ได้เก็บภาพธรรมชาติ ขณะที่ฝนรินมาให้เพื่อนๆได้ดูนะจ๊ะ ไมค์กันเสียงก็ใช้ไม่ได้แล้วค่ะช่วงนี้นะคะ วิตามินต่างๆได้เลยนะ ประโยชน์เยอะค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูน้ำฝนในไร่มันกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชที่ไว้ใช้คลุมดิน คลุมหญ้า เขาจะมีดอกที่สวยมากๆค่ะ ดอกเขาก็สวยดีเนาะ มีห้ากลีบ ดอกสีขาว มะม่วง ดอกลีลาวดี ชูดอกรับน้ำฝน สวยมากๆเลยค่ะ ดอกลีลาวดี ชูดอกรับน้ำฝน สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนเห็นเม็ดฝนร่วงหล่นกันไหมคะ นี่เป็นยอดของลูกกระทกลกหรือลูกเสาวรสนั่นเองนะทุกคน สามารถทานได้ นี่ก็จะเป็นพืชเป็นหญ้าที่ปกคลุมดินอีกนะคะทุกคน ทุกคนเกี่ยวกับดอกชนิดนี้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวพอแค่มะม่วงหาวมะนาวโห่ เขาเรียกว่าผลไม้ชั้นดีนะคะ เรียกว่าเป็นราชินีของมะม่วงหาวมะนาวโห่ เขาเรียกว่าผลไม้ชั้นดีนะคะ เรียกว่าเป็นราชินีของคุณพ่อบ้านก็ได้ ตัดแต่งกิ่งออกไปแล้วนะคะ ใช้คำว่าตัดแต่งกิ่งได้ไหมเนี่ย ตัดออกทั้งต้นเลยนะ นี่เหลือเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชที่ไว้ใช้คลุมดิน คลุมหญ้า เขาจะมีดอกที่สวยมากๆ นี่ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ น้ำฝนเขาก็จะหยดติ้ง แล้วก็มืดครึ้มเชียร์เสียงรถค่อนข้างจะเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านแม่เปิ้ลอยู่ติดถนน เพื่อนๆโอ้ฝนตกหนักเหมือนกันนะทุกคนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แม่เปิ้ลจะเข้าบ้านนะทุกคนฝนตกแรงแล้วนะคะก็ขอแวะอีกทุกคนเกี่ยวกับดอกชนิดนี้ค่ะ
ก่อนที่แม่
วันนี้เดี๋ยวพอแค่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชที่ไว้ใช้คลุมดิน คลุมหญ้า เขาจะมีดอกที่สวยมากๆคุณพ่อบ้านก็ได้ ตัดแต่งกิ่งออกไปแล้วนะคะ ใช้คำว่าตัดแต่งกิ่งได้ไหมเนี่ยตัดออกทั้งต้นเลยนะนี่เหลือเท่านี้ค่ะทุกคนเลยค่ะ โอ้ฝนตกหนักเหมือนกันนะทุกคนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แม่เปิ้ลจะเข้าบ้านนะทุกคนฝนตกแรงแล้วนะคะก็ขอแวะอีกให้เพื่อนๆชม
ก่อนที่แม่
รูปมะม่วงหาวมะนาวโห่กับดอกเขานะคะสวยงามเหลือแค่นี้เลยจ้ะเพราะว่า คุณนะจ๊ะ ไมค์กันเสียงก็ ใช้ไม่ได้แล้วค่ะช่วงนี้นะคะ ร่วงหล่นจากใบนะคะ เพื่อนๆเห็นน้ำฝนไหม นี่ฝนเขารินรินอยู่นะจ๊ะ ท้องฟ้าโอ้ฝนตกหนักเหมือนกันนะทุกคนตกตั้งแต่